สนับสนุนโดยเบเน่พลัสโปรตีนดีๆจากพืชคูณสอง ประเด็นความไม่ชัดเจนของการดำเนินการพิมพ์ตำราเรียนขององค์การค้าของสกสคมีชนวนเริ่มต้นตั้งแต่การจัดทำ ที โอ อาร์ หรือข้อกำหนดขอบเขตงานที่ไม่โปร่งใสไม่ยึดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ องค์การค้าสกสคส่งปกหนังสือให้กับสำนักพิมพ์รุ่งศิลป์การพิมพ์ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด จำกัดซึ่งเป็นคู่พิพาทตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ครบตามจำนวนและไม่ขยายเวลาส่งงานตามที่สำนักพิมพ์รุ่งศิลป์ร้องขอแถมยังบอกเลิกสัญญาจ้างบางส่วน แถมยังขอปกหนังสือคืนจากสำนักพิมพ์รุ่งศิลป์ซึ่งรุ่งศิลป์ได้ขอให้เจ้าหน้าที่องค์การค้ามานับปกทีละแผ่นเกือบ หนึ่งจุดหก ล้านปกจะเข้าสัปดาห์ที่สี่แล้วก็ยังนับปกหนังสือกันไม่เสร็จ โดยรองกรรมการผู้จัดการบริษัทรุ่งศิลป์การพิมพ์ หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ด จำกัดนายณัฐพลพงษ์จิวัชรานุกูล บอกว่าตนได้ทำหนังสือร้องเรียนเรื่องนี้ทั้งหมดถึงกรมบัญชีกลางกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.และฟ้องผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดเนื่องจากคณะกรรมการพิจารณาอุทธรณ์และข้อร้องเรียนกรมบัญชีกลางให้ความเห็นว่าการจ้างพิมพ์ หนังสือแบบเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายการการกำหนดเงื่อนไขดังกล่าวจึงเป็นการกีดกันการเสนอราคาทำให้ไม่สามารถยื่นเสนอราคาได้ทั้ง หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด รายการ หรือได้ตามศักยภาพและความประสงค์ของผู้ยื่นข้อเสนอ ขัดกับหลักการตามนัยมาตรา แปด วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง แห่งพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด วรรคหนึ่ง วงเล็บสอง อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ตนเคยทำหนังสือร้องไปยังพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการขอให้ยกเลิกการจัดซื้อจัดจ้างนี้แล้วเนื่องจากสิ่งที่องค์การค้าสกสคดำเนินการเป็นเรื่องผิดกฎหมาย ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายภกร รงนพรัตน์ รองผู้อำนวยการองค์การค้าของสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา เปิดเผยว่าตามที่ได้มีการร้องเรียนถึงกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างหนังสือเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขององค์การค้าของสกสคไม่มีความโปร่งใสและมีการล็อกสเปคพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วผลสรุปว่าทุกขั้นตอนมีความโปร่งใสอย่างไรก็ตามการจัดพิมพ์แบบเรียนปีนี้มีเวลาจำกัดในการดำเนินการเนื่องจากสพฐ.มีการปรับปรุงต้นฉบับเปลี่ยนแปลงหนังสือแบบเรียนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้องค์การค้าจำเป็นต้องดำเนินการโดยวิธีคัดเลือกคาดว่าต้องใช้เวลาดำเนินการประมาณ เจ็ดสิบแปด วันแต่หากใช้วิธี e-bidding จะทำให้ผลิตไม่ทันเวลาเปิดภาคเรียนจึงต้องดำเนินการโดยวิธีคัดเลือกและได้ปฏิบัติตามพรบการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ และระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พ.ศ. สองพัน ห้าร้อยหกสิบ ซึ่งการใช้วิธีการนี้ทำให้เกิดการกระจายไปให้โรงพิมพ์ได้มากที่สุดและเกิดความโปร่งใสอย่างแน่นอนอีกทั้งนายภกรยังให้สัมภาษณ์ว่าการแบ่งกลุ่มไม่ใช่การกีดกันแต่อย่างใดผู้ว่าจ้างสามารถทำได้โดยไม่ผิดกฎหมายส่วนข้อกล่าวหากรณีการล็อกสเปคกระดาษนั้น องค์การค้าสกสค ไม่ได้กำหนดสเปคเองแต่เลือกใช้กระดาษของหนังสือเรียนองค์การค้าสกสคได้รับการอนุมัติจากสสวทซึ่งเป็นเจ้าของต้นฉบับและสำนักวิชาการและมาตรฐานการศึกษาของสพทได้อนุมัติให้ใช้และกำหนดราคาจำหน่ายหนังสือเรียนมาให้องค์การค้าไม่ได้เป็นผู้กำหนดสเปคของกระดาษโดยพลการ ทุกโรงพิมพ์ได้รับการคัดเลือกสามารถซื้อกระดาษจากแหล่งใดก็ได้เพียงแต่ต้องใช้ตรงตามสเปคที่กำหนดตาม ที โอ อาร์ นายณัฐพลพงศ์บอกว่าเมื่อเกิดประเด็นขึ้นมาทำให้บริษัทรุ่งศิลป์ไม่สามารถพิมพ์หนังสือเรียนต่อไปได้เนื่องจากองค์การค้าสกสคส่งปกหนังสือให้บริษัทรุ่งศิลป์ไม่ครบตามจำนวนและเมื่อบริษัทรุ่งศิลป์ขอขยายเวลาส่งหนังสือออกไปสิบห้าวันแต่องค์การค้าสกสคลงนามโดยนายพัฒนะพัฒนทวีดลรองเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรักษาการผู้อำนวยการองค์การค้าของสกสคไม่ยอมขยายเวลาให้และขอยกเลิกสัญญาบางส่วนในวันเดียวกันพร้อมขอปกหนังสือคืนจากบริษัทรุ่งศิลป์เรื่องนี้ทำให้บริษัทรุ่งศิลป์เสียหายเป็นอย่างมากและได้เรียกร้องค่าเสียหายต่อองค์การค้าสกสคแล้วเนื่องจากไม่ได้ผิดเพราะเหตุเกิดจากองค์การค้าสกสคส่งปกหนังสือไม่ตรงตามจำนวน ผมได้ยื่นหนังสือถึงว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานขอให้ตรวจสอบ ที โอ อาร์ ของการจ้างพิมพ์หนังสือขององค์การค้าสกสคว่าเป็นการกำหนดสเปคที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นค่าความสกปรกกำหนดว่ากระดาษสกปรกมากกว่าหนึ่งร้อยซึ่งองค์การค้าสกสคบอกว่าเป็นการกำหนดของสสวทและสพทเห็นชอบซึ่งผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นการกำหนดโดยสพทหรือสสวทซึ่งถ้ากำหนดแบบนี้จริงคงต้องยุบทั้งสพทและสสวทเพราะเป็นการกำหนดที่ไม่มีความรู้กระดาษสะอาดไม่เอาแต่จะเอากระดาษสกปรกที่มีค่าเดิร์ตมากกว่าหนึ่งร้อย พี พี เอ็ม หมายถึงต้องมีจุดเสี้ยนและจุดสกปรกมากกว่าหนึ่งร้อยมิลลิเมตรต่อหนึ่งตารางเมตรการกำหนดสเปคแบบนี้เป็นการกำหนดเพื่อใครหรือเปล่าเป็นการโยนความผิดให้สองหน่วยงานหรือไม่ถ้าเป็นเช่นนี้ปีต่อไปขอแนะนำให้โรงเรียนซื้อหนังสือเรียนจากเอกชนดีกว่าไม่ต้องกลัวว่าจะส่งหนังสือไม่ทันเพราะตอนนี้องค์การค้าสกสคก็เป็นเพียงหน่วยงานกลางเปรียบเสมือนพ่อค้าคนกลางจ้างเอกชนพิมพ์หนังสือเพราะไม่มีแท่นพิมพ์ม้วนที่สมบูรณ์มาใช้ ถ้าร้องกันไปมาแบบนี้ไม่จบสิ้นเด็กก็คงไม่ได้รับตำราเรียนตามวันเวลาที่กำหนดแล้วอนาคตของชาติในอนาคตจะเป็นอย่างไรซึ่งถ้าองค์การค้าของสกสคปฏิบัติตามกฎหมายทุกอย่างก็จบแต่เท่าที่ดูก็ปฏิบัติ ขัดต่อกฎหมายซ้ำซากมาต่อเนื่องโดยไม่ยำเกรงกฎหมายบ้านเมือง